สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องอ่าเกี่ยวกับ การถมที่นะฮะ ก็อย่างที่ต่อจากคลิปที่แล้วครับที่ เอ่อพอหมู่บ้านขึ้นนะครับ ถนนตัดที่เสร็จเนี่ยผมก็ตัดสินใจต่อเติมบ้านเลยนะครับ ต่อเติมบ้านแล้วก็ เอาดินเข้ามาถมในที่ตัวเองครับ ก็ คิดอยู่ตั้งนานว่ามันเสียดายต้นไม้เก่าแต่เราก็ต้อง เอ่อให้มันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าที่เรามันต่ำนะครับ แล้วก็ปัญหาอะไรต่างๆมันเยอะนะครับ น้ำจาก หมู่บ้านนะครับ มันก็เข้ามาเข้ามาเราก็ติดต่อโครงการก็ให้เขาแก้ไข เขาก็ให้ความร่วมมือดีครับ เขาก็มาแก้ให้นะฮะ แล้วก็น้ำมันก็ไม่ไหลเข้ามา แต่บางจุดก็ หาหาต้นสายปลายเหตุไม่เจอครับ ผมก็เลยตัดสินใจถมดีกว่า เพราะว่าที่เราอย่างที่เห็นนะฮะต่ำมากครับ ปัญหาเยอะ อย่างนี้จะทำเกษตรไม่ได้แน่ ก็เลยเอาดินเข้ามาถม ก็ ถม เป็นบางโซนนะครับ เป็นบางโซน แต่บ่อเนี่ยผมก็จะขยาย ขยายเพิ่มให้กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ถมทำถนนเข้ามาในที่ด้วย เพื่อเอารถเข้ามาจอด ครับ หรือบางบางจุดเนี่ยผมก็จะยังยังไม่ถม เพราะว่าเห็นว่าเออเดี๋ยว ไว้ก่อน เดี๋ยวจะทำอะไรเดี๋ยวค่อยคิดดูอีกทีหนึ่งเนี่ยครับ เนี่ยก็ตามในภาพนะครับ ถมไปเรื่อยๆก็ เอ่อจากนั้นน่ะก็ จุดเสียคือดินที่ผมมาถมเนี่ย ชุดแรกมันเป็นดินเปรี้ยวมากเลยนะครับ เราก็ไม่มีความรู้นะฮะ ก็ พอเปรี้ยวปัญหามันเกิด ก็คือปลาเนี่ยผมเห็นมันเริ่มจะลอยคอขึ้นมา ก็เลยรีบนะครับ รีบเอาไปปล่อย นะครับ รีบแบบเอาอวนนะครับ เอาอวนล้อม แล้วก็เอามันไปปล่อยแม่น้ำนะผมเลยว่าอนาคตเนี่ยต้องมีการปรุงดินในโซนนี้ นะครับ ปัจจุบันก็ผมก็จะดูแล เรื่องต้นไม้นะครับ ดินบางส่วนก็ยังไม่ดีอยู่ แต่ก็ต้องใช้เวลาครับ ก็ถึงบอกเวลาใครจะถมที่ครับ ก็พยายามนะวัดค่า พี เอช ค่าอะไรมันมันสำคัญครับ ไม่งั้นเราจะทำเกษตรเนี่ย ค่อนข้างลำบากนะฮะ ใช้เวลาเยอะแล้วมันจะเสียเวลาเนี่ยครับ ปลาในบ่อก็ ไม่ใช่น้อย ก็ต้องยอมนะครับ ยอมสูญเสียเข้าไป ไม่งั้นก็จะตายหมดนะครับ เพราะดินดินมันเปรี้ยว เนี่ยครับ แล้วก็ เริ่มเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ แล้วก็ถมเสร็จก็เริ่มปลูกหญ้านะครับ คือปรุงดินก็ปลูกหญ้าวางสปริงเกิล ครับ แล้วก็จะมี เริ่มจากการทำรั้วอีก ทำรั้วก็ทำเป็นรั้วง่ายๆครับ เป็นรั้วเหมือนตะข่ายรั้วเลี้ยงเลี้ยงพวกแพะอย่างเนี้ยครับ ราคาก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ทำไปประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ อย่างตามตามเนี้ยฮะ แข็งแรงครับ แล้วก็ปลูก ต้นไทรเกาหลี บริเวณรั้วปัจจุบันนี้ก็ขึ้นเต็มแล้วครับ ขึ้นเต็มแล้ว ปิดปิดหมด ก็ได้ตกแต่งเอา ครั ก็เดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะให้ดู เป็นต้นไม้ที่มันขึ้นแบบค่อนข้างสมบูรณ์ละแล้วก็เริ่มทำเกษตรใหม่ เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนะครับมีผลไม้ผลอะไรบ้าง ครับอันนี้ก็ประมาณปีที่แล้วปีที่แล้วก็ยังไม่ไม่เห็นผลเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะมีมะม่วงมะพร้าวลงไว้ก่อน นะครับเพราะยังไม่อยากดูแลเยอะเพราะมันต้องมันต้องไปปรุงดินอีกหลายอย่างแล้วก็ไม่มีเวลาด้วยครับ ก็ทำคนเดียวทำไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวปลานี่ก็ยังต้องปรับสภาพน้ำอีกสักระยะหนึ่ง แล้วค่อยเดี๋ยวจะเลี้ยงใหม่อีกรอบหนึ่ง ครับก็ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นพื้นที่ว่างๆอยู่ครับหญ้าตอนนี้ปัจจุบันก็ขึ้นเขียวหมดละตอนปลูกใหม่ๆเนี่ยโอ้โหผมผมเปิดน้ำทั้งวันนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวเสนอให้ดูคลิปหน้าต่อนะครับสวัสดีครับ